วันนี้คุณแม่มาเดินบรรทัดทองได้อืม ขนมอะไรวะ ของฮาร์ปอ่ะ ขนมเขาเรียกว่าขนมอะไรกูไม่รู้ ขนมอันนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน ขนมไข่ อืม มันก็เป็นขนมไข่ อืม อร่อย บรรทัดทองแลนด์มาร์ค I'm here, we're here. ตอนนี้คุณแม่อยู่ร้านนึ่งนมนัวร้านแรกในบรรทัดทอง หนูมาชิมนมเย็น อุ้ย ก็แอบนัวนะคะ อืม นัวมากแล้วว่าแอบใส่ปลาร้า <laughs> รอรอรอ อืมขนมปังสาโค อืม อืม อร่อยโชกุบัน ซอสใบเตยสังขยา อืม ซอสชาไทย อืมแม่เดินไปเดินมาอยากกินมาม่าต้มยำเด็กที่เซเว่นแนะนำไปร้านเจ๊โอเดี๋ยวไปลองกันนะคะต้องลองต้องรอคิว เจ๊โอค่ะมิชลินอุ๊ย วิ่งไลน์แมนอะนะ คุณน่ากินมาก คืออะไรอ่ะ นาอิสมารุเวสุดๆคน มาม่าต้มยำ ร้านเจโอจุฬาลังกรณ์ University อุ้ยเผ็ด อร่อย หมูเด้ง หมูกรอบ หมูกรอบอร่อยมากกรอบ มัน เด็กเซเว่นที่แนะนำถูกต้อง ไม่ผิดหวัง ที่รอนาน อร่อย
ไอ้เหี้ยเราต้อง